สมัยเนี้ยเขาเปิดกว้างแล้วเด็กๆเขากล้าแสดงออกเยอะเนาะไม่เหมือนสมัยก่อนอะสมัยก่อนเด็กๆขี้
ใช่ครับ
พี่อายเออ
อายไง จะไม่ค่อยมาแบบว่า cover ลงในพวก YouTube หรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้พอพออันนี้คนมันจะเห็นมากขึ้นแล้วเก่งอะ
ใช่อย่าง TikTok อะไรพวกเนี้ยผม้รู้สึกว่า
โอ
TikTok เป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องใช้ skill มาก
อืม
นอกจากเราต้องมีแบบทักษะการเต้นร้องแล้วต้องตัดต่อเก่ง
จริง อันอันนี้ไม่มีเลย <laughs> เออใช่จะตอบไม่
เออ
<laughs> ใช่ผมก็ทำไม่ได้เลยผมเลยโอ๊ยทำไมมันยากจังเลยเขาก็มีไอเดียอะไรของเขาทำ YouTube ทำคอนเทนต์อะไรของเขาเองหมดเลย
ได้เหมือนกัน จะตอบงงมากเลยอะ ใช่เออ เออ
สุดยอดมากๆจริง
อืมได้
เก่งมากเด็กสมัยนี้รับรองว่าแบบว่าเลิศ
ใช่ ต่างจากรุ่นเราไงแต่ไม่ใช่รุ่นรุ่น A อย่าง A อย่างเงี้ยไม่กล้าไม่กล้าแสดงออกออกไปพูดหน้าห้องมาก่อนแค่ออกไปพูดหน้าห้องยังลนเลย
ๆเฮ้ยผมเป็นเหมือนกันผมเป็น
อืม
รอ
คนขี้ขี้อายมากๆ
อื
อ้าว
เมื่อก่อน
ม
แล้วถ้าแต่น้องมาถึงอย่างนี้แล้วอยู่มาเปลี่ยนตัวเองได้ไงครับที่กล้าแสดงออกเนี่ย
เหมือนเหมือนมีผมเป็นคนติดเพื่อนครับผมเวลาแบบเพื่อนชอบทำอะไรจะชอบทำตามเพื่อน
อืม อ๋อ
แล้วตอนนั้นมันมีมันมีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนเราเห็นว่าเป็นไอดอลมากเลย
อ๋อ
เออ
มันมันมันเป็นคนที่ทำอะไรก็กล้าหมดเลยอะอาจารย์ให้ไปทำอะไรก็ทำโชว์อะไรโชว์
เออ
อืม
ทำทุกอย่างเลย
หมดเลยแล้วเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันเท่จังเลยเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
เออ อ๋อ
ก็ก็เลยลองลองแบบเวลาอาจารย์แบบอยากให้เราไปแสดงนู่นแสดงนี่ก็ลองไปทำให้เล่นดนตรีให้ร้องเพลงอะไรก็ลองไปทำใช่ครับผมตอน
ค่ะ เออ อ่ะก็ลองทำดู
อืม
แรกๆก็แบบโอ้โหเราไปทำก็ตื่นเต้นแหละ
เออ
ตอนนี้เวลาที่งานแบบใหญ่ๆหรือว่างานใหม่ๆก็
ตื่นเต้นไหม
ยังตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
เวลาออกไปเราจะทำให้เราหายตื่นเต้นยังไงเรามีวิธีไหม
คือคือผมจะเป็นคนที่ชอบตื่นเต้นเวลาก่อนขึ้นครับผม
อ่า
พอขึ้นไปปุ๊บช่วงแรกๆอะร้องเพลงจะขึ้นมาเพี้ยนตลอด <laughs> เป็นเป็นเป็นประจำเป็นประจำตอนตอนหัวคำมันจะเพี้ยนแล้วพอแป๊บหนึ่งปุ๊บมันก็จะหายตื่นเต้นไปเอง
<laughs> อ๋อ อ๋อ
<laughs> จริงๆตอนหัวปุ๊บแบบเพี้ยนตลอด
ขอมีบ้างขอมีช็อตแบบนี้บ้าง
สมมติประเทศไทยอย่างเงี้ยประเทศเงี้ย
<laughs> ประเทศไทยแล้วค่อยแล้วค่อยเข้าคีย์รวมเนื้อใจ
<laughs> อย่างเงี้ยมันจะมีนิดนึงแล้วก็ เออ
อ๋อ
เออมันตื่นเต้นไงพี่เอ
ใช่จะตื่นเต้น
อ๋อ
มันจะตื่นเต้น
ครับผม
นี่จะมีจังหวะ take off ไงนะ
จริงๆ
ใช่พอ
นิดนึง
อืม
เราเริ่มรู้ตัวเองปุ๊บหัวคำแรกๆอะจะชอบร้องเบาๆก่อน
เออ เออ
<laughs> อ๋อเออ